Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลกเพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดย โตโยกิเคน เทอร์มินอลบล็อกเกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทค บริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster
12 ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี IT และ OT ที่งาน Automation Summit 12 ธันวาคม 2566 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part 1 Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part 2 Smart Management for Smart Manufacturing 2024. Part 3 Landscape of Smart IT and OT เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ www.automation-expo.asia หรือ Hotline 0822264787
สวัสดีครับ นี่คือ Channel Factory Choice นะครับ แล้วก็ทุกท่านกำลังอยู่ในรายการ Factory News Weekly Report ครับ วันนี้ก็พบกันเป็นประจำนะครับ วันศุกร์เวลาประมาณบ่าย2โมงครับ ในครั้งนี้ทีมงานของเราก็ไปรวบรวมข้อมูลข่าวสารรอบโลกครับที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรม และก็เทคโนโลยีด้านการผลิตมาอัปเดตมาย่อยให้ทุกท่านเหมือนเคยครับสำหรับวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ เรื่องแรกครับมีการประกาศเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ Mockbar ครับยานพาหนะสุดล้ำรุ่นใหม่จากทางซูซูกิครับใช้โซลูชันการเคลื่อนที่อเนกประสงค์ที่อาศัยขาแล้วก็ล้อ 4 ล้อครับผมออกแบบมาเพื่อที่จะเอาชนะอุปสรรคในการเคลื่อนที่ทำให้สามารถที่จะเข้าถึงพื้นที่ที่มันขรุขระหรือยากลำบากได้แบบสบายๆเลยครับจักรยานนะครับหรือไม่รู้จะเรียกจักรยานดีไหมนะครับรุ่นใหม่อันนี้ Mockbar เนี่ยเป็นชื่อย่อมาจากคำว่า Modular Quad Based Architecture ครับหรือสถาปัตยกรรม 4 ขาแบบ modular นั่นเองครับหน้าตาของมันเนี่ยเรียกว่าแปลกใหม่เลยนะครับเป็นยานพาหนะที่ค่อนข้างจะน่าจะแหวกแนวมากๆเลยนะครับมันออกแบบมาครับเพื่อท้าทายการเคลื่อนที่แบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นการขับรถปั่นจักรยานหรืออะไรก็ตามในการขึ้นที่ลาดชันอย่างบันไดทำอย่างไรเจ้า Mockbar ตัวนี้สามารถทำได้แล้วครับ สิ่งนี้ครับเกิดจากแนวคิดที่อยากจะสร้างยานพาหนะสำหรับโลกอนาคตครับที่สามารถที่จะสร้างความสมดุล แล้วก็พาผู้ขับขี่เนี่ยเดินทางไปยังจุดหมายที่จักรยานปกติอาจจะทำไม่ได้ครับนอกจากนี้แล้วครับถ้ามองผิวเผินเนี่ย Moxbar เรียกตรงๆว่ามันอาจจะดูเหมือนหุ่นยนต์ มากกว่ารถจักรยานยนต์ด้วยซ้ำไปนะครับมันมีฟังก์ชันที่ป้องกันเรื่องของการสั่นสะเทือนปรับสมดุลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ขึ้นบันไดเนี่ยมันจะขึ้นด้วยขาทีละเรียกว่าทีละข้างทีละข้างนะครับโดยที่ตัวโครงของตัวรถเนี่ยจะมีอาการหมุน เพื่อรักษาระดับสมดุลของเบาะที่นั่งเอาไว้ให้มันพอดีแล้วก็ไม่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงครับผมจากหน้าตาก็จะเห็นว่ามันอาจจะเหมือนเป็น ถ้าเรียกเป็นจักรยานก็จะเป็นจักรยาน4ล้อที่แต่ละล้อมันต่ออยู่กับขาของมันครับในเรื่องของระบบการทำงานครับก็ใช้พลังงานไฟฟ้าแน่นอนนะครับมีล้อที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า4ล้อครับติดอยู่กับขาหุ่นยนต์ที่สามารถที่จะปรับระดับได้3ระดับนะครับก็ทำให้ผู้ขับขี่สามารถที่จะปรับท่วงท่าในการนั่งขับรถจักรยานแบบปกตินะครับหรือในแบบที่สะดวกสบายได้ครับนอกจากนี้ครับเจ้า Moxbar นี่ยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมันยังสามารถที่จะปรับโหมดการทำงานเป็นแบบยืนหรือเป็นแบบเปลหามได้ด้วยครับซึ่งสิ่งนี้ก็จะเหมาะอย่างมากนะครับสำหรับสภาพแวดล้อมที่อาจจะขรุขระนะครับมีโขดหินเป็นขอบถนนมีหลุมมีบ่ออากาศจะเหมาะกับประเทศไทยสักหน่อยรวมไปถึง อาจจะเป็นการขนย้ายที่ค่อนข้างยากลำบากเช่นการย้ายผู้ป่วยออกจากสภาพแวดล้อมที่อาจจะเป็นป่าเขานะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นหรือเอาไปใช้งานกับผู้สูงอายุรวมถึงผู้พิการก็ได้ครับเพราะว่าก็จะทำให้ผู้ป่วยผู้พิการหรือผู้สูงอายุเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่เดินทางได้สะดวกสบายครับไม่ว่าจะบันไดนะครับข้างถนนไปจนถึงการขึ้นลงรถไฟฟ้าใต้ดินทางบันไดนั่นเองครับตอนนี้ครับ Moxbar ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่นะครับแต่ก็ต้องเรียกว่าเป็น solution ที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับอุตสาหกรรมด้านยานยนต์ Smart Mobility หรือว่าเรื่องของคมนาคมในเขตเมืองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับว่าหากจะนำไปใช้ในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยจะเป็นอย่างไรแต่ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับเพราะถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเรื่องของการขนย้ายสินค้าเคลื่อนที่วัสดุต่างๆในโรงงานที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไปปรับระบบของทั้งโรงงานเนี่ย ยานพาหนะที่มันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างจะ flexible แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ครับแล้วก็อาจจะปรับการใช้งานให้มีฟังก์ชันที่หลากหลายยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ตอนนี้ครับเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดตัวรถความเร็วหรือว่าแบตเตอรี่ครับและมีการคาดการณ์ว่าทาง Suzuki อาจจะนำไปเปิดตัวแบบรวดเดียวเลยนะครับในงาน Japan Mobility Show ครับผมจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ตุลาคมครับถึง 5 พฤศจิกายนนี้นะครับก็เริ่มสัปดาห์หน้านี้เองก็เรามารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมชิปอีกแล้วครับเวลาพูดถึงชิปทีไรมักจะมาพร้อมกับเรื่องเกี่ยวกับการกีดกันทางการค้าเสมอๆเลยแล้วคู่กรณีก็เหมือนเดิมครับตอนนี้ครับ The Biden Administration ครับได้ออกประกาศแผนเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเข้มข้นในการลดการส่งออกเทคโนโลยีชิปขั้นสูงไปยังประเทศจีนครับรายงานจากทาง CNBC แล้วก็ BBC ระบุว่าเป้าหมายของประกาศครั้งนี้ครับก็ตั้งใจที่จะปิดช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นครับหลังจากที่สหรัฐเนี่ยได้เริ่มจำกัดการส่งออกชิปไปยังจีนนะเมื่อปีที่ผ่านมาครับก็ต้องการที่จะป้องกันนะตามที่เขากล่าวอ้างว่าไม่ให้ประเทศจีนสามารถที่จะนำเอาเซมิคอนดักเตอร์หรืออุปกรณ์ขั้นสูงเนี่ยไปใช้ในทางการทหารครับโดยข้อกำหนดที่ผ่านมาครับห้ามการขายชิปอย่าง NVIDIA H100 ครับซึ่งเป็นชิปประมวลผลที่ได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับบริษัทที่พัฒนาด้าน AI ในสหรัฐครับยกตัวอย่างเช่น OpenAI เป็นต้นนะครับแต่ข้อห้ามนี้ครับมันก็ยังเปิดโอกาสให้บริษัทจีนสามารถซื้อชิปในรุ่นที่มีประสิทธิภาพต่ำลงเล็กน้อยอย่างเช่น H800 หรือว่า A800 ได้ซึ่งอันนี้มันก็เป็นไปตามข้อจำกัดของทางสหรัฐอเมริกาเองครับ แต่ในประกาศที่ออกใหม่นี้ครับจะทำให้ชิปเหล่านี้ไม่สามารถที่จะส่งออกไปที่จีนได้อีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งนอกจากนี้นอกจากทาง NVIDIA แล้วเนี่ยก็ยังมีการคาดการณ์ว่าบริษัทอื่นๆนะครับอย่างเช่น Advanced Micro Devices Intel ไปจนถึง AMD ก็น่าจะได้รับหางเลขได้รับผลกระทบจากประกาศใหม่นี้ตามไปด้วยครับกลับมาดูฝั่งผู้ประกอบการนะครับทางสมาคมอุตสาหกรรม Semiconductor นะครับ Semiconductor Industry Association นะครับซึ่งก็ต้องเรียกว่าสมาชิกสมาคมนี้เนี่ย represent มากกว่า 99% ของอุตสาหกรรม Semiconductor ในสหรัฐอเมริกาเขาออกมาให้ความเห็นครับค่อนข้างจะเป็นในทาง negative นะครับบอกว่ามาตรการนี้มันกว้างเกินไปและถือเป็นความเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่ออุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ของสหรัฐอเมริกาเองและยังไม่ได้เห็นว่ามันจะช่วยเพิ่มความมั่นคงของชาติในทางใดครับเนื่องจากมาตรการดังกล่าวนี้อาจจะกระตุ้นให้ลูกค้าจากต่างประเทศหันไปมองหาผู้ผลิตจากประเทศอื่นๆนั่นเองครับ มาดูที่ฝั่งจีนบ้างครับทางโฆษกของสถานทูตจีนก็ออกมาพูดถึงประกาศใหม่นี้นะครับว่าจีนมีความรู้สึกต่อต้านอย่างมากครับต่อข้อจำกัดใหม่นี้แม้ว่าทางสหรัฐก็จะระบุว่าข้อจำกัดนี้จะส่งผลต่อการส่งออกชิปไปยังประเทศจีนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็ตามแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเป็นตัวเลขการคาดการณ์ออกมานะครับ หลังจากที่กฎข้อบังคับนี้จะถูกประกาศนะครับออกมาให้สาธารณชนได้ทราบเป็นเวลา30วันนะครับก่อนที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้จริงเนี่ย สำหรับผลลัพธ์ของข้อบังคับใหม่ที่ถูกประกาศออกมาท่ามกลางความตึงเครียดของทั้งสองประเทศนั้นจะส่งผลให้เกิดมาตรการตอบโต้ใดๆอีกหรือไม่เราก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมที่เป็นเทรนด์อันหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของ Cyber Security ครับผลการศึกษาล่าสุดครับจาก Denbury Research เนี่ยระบุว่าภาคธุรกิจขนาด SME นะครับก็คือ Small and Medium Size เนี่ย ทั่วโลกเลยนะครับมีความล้าหลังในการป้องกันภัยคุกคามทางด้านไซเบอร์ที่มันทวีความแรงแล้วก็มากขึ้นในปัจจุบันครับการศึกษาครั้งนี้ครับถูกดำเนินการในนามของ Sage ครับที่เป็นบริษัทองค์กรข้ามชาติด้านระบบซอฟต์แวร์ครับต้องการที่จะชี้ให้เห็นว่า SME ทั่วโลกเลยนะครับไม่เฉพาะในประเทศไทยเนี่ยรับรู้ถึงความปลอดภัยทางไซเบอร์ระดับไหนอย่างไร ก็เลยมีการเก็บข้อมูลครับจากคนที่เป็นระดับบริหารจัดการครับคือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในองค์กรระดับ SME ที่มีพนักงานไม่เกิน 499 คนใน 9 ประเทศรอบโลกครับอันได้แก่สหราชอาณาจักร อเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมนี โปรตุเกส สเปน แอฟริกาใต้ แคนาดา และออสเตรเลีย จะเห็นได้ว่าเหล่านี้นี่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีแล้วก็เศรษฐกิจในหลาย ๆ ด้านนะครับ แต่ผลการศึกษาครับสรุปว่ามี SME เพียงแค่ 4 ใน 10 ครับ หรือว่า40%เท่านั้นเองนะครับ ที่มีการตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์อยู่เป็นประจำ ในขณะที่ SME อีกส่วนใหญ่แล้วนะครับ ส่วนมากเลยเนี่ยจะมีการตรวจสอบบ้างนะครับ ก็แต่เมื่อมีบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการผิดพลาดขึ้นภายในเท่านั้น แต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของการศึกษาครั้งนี้ครับชี้ให้เห็นว่าในแง่ของบริษัทขนาดกลางถึงเล็กเนี่ย ยิ่งบริษัทมีขนาดเล็กเท่าไหร่ มีโอกาสสูงครับที่บริษัทจะมีความกังวลในเรื่องของ Cyber Security น้อยตามลงไปด้วยเท่านั้น ซึ่งก็แน่นอนว่า จะส่งผลให้เกิดการลงทุนด้านโครงสร้างความปลอดภัยทางไซเบอร์ในบริษัทนั้นๆ น้อยลงไปด้วยนั่นเองครับ ผลการศึกษายังได้สรุปเอาสถิติที่น่าสนใจมาเอาไว้ด้วยดังนี้นะครับว่าจากการสำรวจทั่วโลกในปีที่ผ่านมาครับ SME กว่า 48% มีการประสบปัญหาด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ อีก 25% พบว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเกิดมากกว่า 1 ครั้งครับ SME กว่า 70% มองว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์เป็นปัญหาที่สำคัญนะครับ SME 56% ระบุว่าต้องการข้อมูลและการสนับสนุนจากบริษัทด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ในขณะที่มีถึง 45% ที่บอกว่าต้องการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐครับ ทั้งเซชยังได้กล่าวถึงความท้าทายของ SME ต่อจากนี้นะครับ ในเรื่องของการรักษาสมดุลระหว่างความปลอดภัยแล้วก็การเติบโตของธุรกิจไปพร้อมๆกันครับ ซึ่งก็เข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะครับ แต่ความปลอดภัยทางไซเบอร์นี้เป็นสิ่งที่บริษัทจะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ แม้จะเป็นบริษัทขนาดเล็กหรือขนาดกลาง โดยเฉพาะในยุคที่การทำงานทุกวันนี้มันเป็นดิจิทัลไปหมดแล้วครับ ดังนั้น การสนับสนุนจากบริษัทเทคโนโลยีและหน่วยงานภาครัฐครับจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยกระตุ้นให้ธุรกิจเนี่ยมีความตื่นตัวในเรื่องของ Cyber Security มากขึ้นครับแล้วก็แน่นอนปลายทางที่ธุรกิจเหล่านั้นจะได้รับก็คือการยกระดับความไว้วางใจของผู้บริโภคให้มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมทั้งทางด้าน 3D Printing แล้วก็ด้านหุ่นยนต์ครับโดยคณะวิชาการคอมพิวเตอร์แห่งมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนครับพัฒนามือหุ่นยนต์ครับที่ผลิตด้วยต้นทุนต่ำเพราะสร้างด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติครับระบุว่าลดค่าใช้จ่ายในการผลิตลงได้หลายหมื่นดอลลาร์เลยครับโดยมือหุ่นยนต์ตัวนี้ครับที่มีการพัฒนาขึ้นเนี่ยมีชื่อที่เรียกว่า Low Cost Efficient and Anthropomorphic Hand นั่นเองครับผมระบุว่ามีต้นทุนการผลิตครับเพียงแค่ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับมือหุ่นยนต์ทั่วไปเนี่ยมันอาจจะมีราคาสูงได้มากถึงระหว่าง 16,000 จนถึง 150,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยครับเจ้ามือหุ่นยนต์ Leap ตัวนี้ครับมันสามารถที่จะทำการผลิตได้เร็วเพียงแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับโดยแน่นอนก็คืออาศัยการพิมพ์ 3 มิติแล้วก็อาศัยไขควงในการประกอบชุดเจ้ามือหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมาครับและด้วยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ครับของทางทีมวิจัยเนี่ยทำให้ Leap สามารถจะเคลื่อนที่นะครับในรูปแบบที่มือมนุษย์ปกติอาจจะไม่สามารถทำได้แต่ Leap Hand สามารถทำได้สำเร็จครับผมโดย Leap Hand นี้ครับมีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวสูงมากๆเลยครับไม่ว่าจะขยับไปในทิศทางใดครับเพราะว่าแต่ละนิ้วเนี่ยสามารถที่จะขยับขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็หมุนได้อย่างอิสระนั่นเองครับก็เลยทำให้ Leap Hand นี้มีขอบเขตการทำงานที่หลากหลายกว่าครับและนี่แหละครับกำลังจะกลายเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากๆเลยคือมือหุ่นยนต์นะครับที่จะทำงานในโรงงานหรือคลังสินค้าต่อจากนี้ครับ ทั้งทีมนักวิจัยครับก็ยังได้มีการออกแบบซอฟต์แวร์ที่เป็น Open Source ครับที่จะช่วยให้ Leap Hand สามารถที่จะเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมือมนุษย์ระหว่างการทดลองทางไกลได้ครับแล้วก็ช่วยให้ Leap Hand สามารถที่จะเรียนรู้การทำงานแบบใหม่โดยอาศัยการดูวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตได้เลยครับแล้วก็ประยุกต์เอาทักษะเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ในการทำงานจริงครับ ในปัจจุบันครับทางทีมวิจัยเนี่ยมีการทดสอบ Leap Hand ในการหยิบจับวัตถุรูปแบบต่างๆนะครับอาทิเช่นกระป๋องซุปนะครับขวดมัสตาร์ดไม้เบสบอลสว่านรวมไปถึงกระทะนะครับแล้วก็มีการนำไปทดสอบการทำงานในรูปแบบต่างๆนะครับเช่นทำงานในการหยิบของเล่นเปิดลิ้นชักนะครับหยิบถ้วยมาซ้อนกันนะครับหมุนกล่องคือพูดง่ายๆทำให้มันเหมือนมือมนุษย์ที่สุดซึ่งก็พิสูจน์ได้ว่า Leap Hand มีความแข็งแกร่งทนทานแล้วก็สามารถหยิบจับจัดการวัสดุต่างๆได้ดีกว่าหุ่นยนต์มือรูปแบบเดียวกันที่มีราคาแพงกว่าด้วยซ้ำไปครับ ภายหลังจากนี้ครับทางทีมวิจัยเนี่ยคาดว่าความสำเร็จของ LEAP Hand จะช่วยให้ทางมหาวิทยาลัยแล้วก็บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกสามารถที่จะนำเอา LEAP Hand ครับซึ่งมีประสิทธิภาพและราคาไม่แพงเนี่ยมาประยุกต์ในการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ให้มีความก้าวหน้าและสามารถทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นครับซึ่งก็จะช่วยให้หุ่นยนต์เนี่ยสามารถนำเข้ามามีส่วนร่วมไปกับการทำงานของมนุษย์หรือว่าในภาคอุตสาหกรรมต่างๆได้มากแล้วก็กว้างขวางขึ้นนั่นเองครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับโดรนไร้คนขับครับโดยทางประเทศจีนได้อนุมัติให้อี้หางครับโดรนไร้คนขับสามารถที่จะขึ้นบินได้แล้วเป็นรายแรกของโลกครับผมข่าวนี้ครับเมื่อวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับอี้หางซึ่งเป็นบริษัทด้าน AAV หรือว่าเทคโนโลยียานยนต์ไร้คนขับครับบริษัทสัญชาติจีนรายใหญ่รายหนึ่งของโลกเลยนะครับได้รับการอนุมัติจากสำนักงานการบินพลเรือนของจีนให้โดรนไร้คนขับที่ใช้ชื่อรหัสว่า EH216-S AAV สามารถทำการบินได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับและเป็นรายแรกของโลกครับซึ่งหน่วยงานการกำกับดูแลการเดินอากาศดังกล่าวของจีนเนี่ยโดยสถานะนะครับก็เทียบเท่ากับหน่วยงาน FAA หรือว่า Federal Aviation Administration ของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ บริษัทอี้หางครับเป็นธุรกิจที่ทำการจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกาครับได้ออกมากล่าวว่าใบรับรองนี้จะทำให้อี้หางสามารถที่จะบินเครื่องบินอัตโนมัติที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าและขึ้นลงในแนวดิ่งหรือที่เรียกว่า eVTOL นั่นเองนะครับสามารถที่จะบรรทุกผู้โดยสารในประเทศจีนได้อีกทั้งยังช่วยลดความซ้ำซ้อนครับในการต้องไปขอใบรับรองสำหรับการดำเนินการเชิงพาณิชย์ในกลุ่มประเทศทั้งในสหรัฐอเมริกายุโรปรวมไปถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับที่ประเทศไทยอยู่ด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้ทางบริษัทเองก็มีแผนแล้วนะครับที่จะขยายธุรกิจไปยังต่างประเทศในปีหน้าที่จะถึงนี้ครับในเรื่องของมูลค่าธุรกิจครับราคาหุ้นของอี้หางก็เลยมีมูลค่าพุ่งสูงขึ้นเกือบ2เท่าเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบริษัทมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือว่าประมาณ 3.6 หมื่นล้านบาทก็อาจจะเรียกว่าเป็นยูนิคอร์นแล้วอีกหนึ่งตัวนั่นเองครับทั้งนี้ครับหน่วยงานที่กำกับดูแลในประเทศจีนครับกำลังพยายามที่จะปูทางให้ยานพาหนะบินอัตโนมัติได้รับใบรับรองโดยเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้นี่เองนะครับจีนได้ออกกฎใหม่สำหรับการบินด้วยเครื่องบินไร้คนขับซึ่งเป็นยานพาหนะที่ไม่มีนักบินอยู่บนเครื่องเนี่ยมีผลบังคับใช้วันที่ 1 มกราคมปี 2024 ปีหน้าที่จะถึงนี้เองครับ ในขณะนี้ครับทางอี้หางเองก็อยู่ในขั้นตอนการประเมินว่าเมืองใดในประเทศจีนที่บริษัทจะเปิดตัวเที่ยวโดยสารแท็กซี่อากาศเป็นเที่ยวแรกครับซึ่งตอนนี้ก็ยังปิดข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับเอาไว้อยู่ทั้งนี้ครับในไตรมาสที่2ครับอี้หางได้จัดตั้งบริษัทร่วมทุนนะครับร่วมกับ CU Tourism ครับแล้วก็ได้ส่งมอบยานบินอัตโนมัติที่ใช้ชื่อรหัสว่า EH 216-S จำนวน 5 ลำครับเพื่อที่จะเข้าไปพัฒนาส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวโดยอาศัยยานบินอัตโนมัติครับซึ่งก็มีจำนวนให้บริการอย่างน้อย 120 ลำนะครับในอีก 5 ปีข้างหน้านี้ก็เป็นเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับในเรื่องของปริมาณความต้องการครับตอนนี้มียอดคำสั่งซื้อล่วงหน้าในต่างประเทศเนี่ยมากกว่า 1,200 ลำแล้วนะครับก็ประเทศที่เป็นลูกค้าชั้นนำก็อย่างเช่นทาง Japan Air X ครับ Malaysian Aero 3 รวมไปถึงทาง Prestige ซึ่งก็เป็นบริษัทในประเทศอินโดนีเซียเป็นต้นครับ ทางด้าน CEO ของอี้หางครับคุณหูฮวาจื้อครับผมได้กล่าวไว้ว่าบริษัทจะทำการทยอยส่งสินค้าแทนการปิดคำสั่งซื้อทั้งหมดในครั้งเดียวครับเนื่องจากยังเป็นอุตสาหกรรมที่ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับแต่ก็มีออเดอร์เยอะทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามเขาได้คาดการณ์ว่าในอีกประมาณ 5 ปีข้างหน้าต่อจากนี้ครับน่าจะได้เห็นแท็กซี่อากาศเปิดให้บริการในระดับ Commercial เป็น Industrial Scale ได้เลยนะครับในตามหัวเมืองต่างๆทั่วโลกเลยครับผม เรื่องต่อมาครับเป็นข่าวความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศจีนที่ต้องการจะบุกเบิกอุตสาหกรรมด้านอวกาศให้มากขึ้นครับโดยมีการร่วมกันจัดตั้งสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติเพื่อสำรวจอวกาศแบบเชิงลึกครับโดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว.ครับจับมือกับศูนย์ปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีการสำรวจอวกาศเชิงลึกองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนครับทั้งสองฝ่ายได้ลงนามร่วมมือวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีในการสำรวจอวกาศเชิงลึกภายใต้โครงการสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติครับความร่วมมือนี้ครับเพื่อร่วมกันที่จะออกแบบแล้วก็พัฒนาอุปกรณ์ปฏิบัติการต่างๆสำหรับภารกิจสำรวจดวงจันทร์ครับที่เรียกว่าฉางเอ๋อ7ครับผมและร่วมกันพัฒนาขีดความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูงด้านอวกาศเชิงลึกครับยกระดับการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของไทยครับภายใต้กรอบความร่วมมือดังกล่าวนักวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรทั้งไทยและจีนนะครับนำโดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติและมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้ร่วมกำหนดประเด็นทางวิทยาศาสตร์ในการสำรวจทรัพยากรของดวงจันทร์ครับโดยนำเสนออุปกรณ์วิทยาศาสตร์แล้วก็งานวิจัยครับที่รองรับภารกิจหลักของอวกาศยานฉางเอ๋อ7ครับอันได้แก่อุปกรณ์สำรวจสภาพอวกาศระหว่างโลกและดวงจันทร์การตรวจวัดรังสีคอสมิกและการติดตามผลกระทบที่มีต่อโลกครับซึ่งก็ได้ผ่านการคัดเลือกโดยคณะกรรมการวิทยาศาสตร์ฝ่ายจีนในโครงการฉางเอ๋อ7เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้รับคัดเลือกเป็น1ใน7อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่จะนำไปติดตั้งกับตัวยานไปด้วยครับโดยในขณะนี้ครับอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาเชิงวิศวกรรมร่วมกันระหว่างทั้งสองประเทศครับและทางฝั่งจีนเองเนี่ยก็มีแผนที่จะส่งยานนี้ไปสำรวจที่ดวงจันทร์ภายในปี 2569 ครับอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ ความร่วมมือระหว่างไทยจีนในครั้งนี้จะส่งเสริมให้ทางนักวิทยาศาสตร์ และก็วิศวกรวิจัยของไทยได้มีโอกาสในการพัฒนาความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูงครับผ่านการทำงานร่วมกันในการผลิตเครื่องมือตรวจวัดอนุภาคพลังงานสูงในอวกาศ ซึ่งจะสามารถนำไปใช้ได้จริงในอวกาศด้วยครับวัตถุประสงค์ของอุปกรณ์นี้ครับก็คือเพื่อศึกษาปรากฏการณ์และผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์ครับข้อมูลเหล่านี้ที่ได้มาจะสามารถนำมาวิเคราะห์ แล้วก็ตั้งสมมุติฐานใหม่ๆทางวิทยาศาสตร์ครับและทำให้เราเนี่ยสามารถจะพัฒนาแบบจำลองเพื่อมาใช้ครับในการแจ้งเตือนต่อสาธารณชนหากเกิดเหตุอะไรที่อาจจะไม่คาดฝันได้อีกด้วยครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนไทยได้แสดงความสามารถครับเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สะสมประสบการณ์ใหม่ๆจากผู้เชี่ยวชาญจากประเทศที่เป็นพันธมิตรที่เขาอาจจะมีความก้าวหน้ามากกว่าเราเราก็เข้าไปเป็น supply chain กับเขานั่นเองครับและสิ่งเหล่านี้ครับผมก็เชื่อว่าเราจะสามารถนำเอาสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาอุตสาหกรรมด้านอวกาศของประเทศไทยให้มีความก้าวหน้าขึ้นต่อไปได้ในระยะยาวแน่นอนครับและทั้งหมดนั้นครับก็คือ Factory News ประจำสัปดาห์นี้นะครับฝากเตือนกันสักหน่อยครับเร็วๆนี้ครับวันที่ 12 ธันวาคมนี้เราจะมีงานใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ Automation Summit 2023 ครับ งานมีวันที่ 12 เดือน 12 จำง่ายๆนะครับจำที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ครับ ในงานนี้ครับเราได้รวบรวมเอา speaker กว่า 13 ท่านครับ ที่จะมาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี แล้วก็วิธีการในการปรับตัวครับจากโรงงานอุตสาหกรรมปกติให้กลายเป็น Digital Factory ครับผม ผู้ประกอบการผู้บริหารโรงงานไม่ควรจะพลาดงานนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งนะครับลิงก์สำหรับลงทะเบียนเอาไว้ใต้คลิปนี้ครับผมเอาละครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ Channel Factory Choice ครับ แล้วตอนนี้ Factory Choice ของเราก็มีช่องอยู่บนแพลตฟอร์ม TikTok ด้วยนะครับ สามารถติดตามได้จากทั้ง 2 ช่องทางครับผมแล้วก็แน่นอนครับกดแชร์เพื่อเผื่อแผ่ความรู้รอบตัวดีๆนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานของท่านด้วยครับ และพบกันใหม่วันศุกร์หน้าครับสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ
12 ธันวาคมนี้ได้เวลา ยกระดับโรงงานของคุณสู่ดิจิทัล เสริมแกร่งความรู้ด้านเทคโนโลยี IT และ OT ที่งาน Automation Summit 12 ธันวาคม 2566 ณ สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์กรุงเทพ พบกับสุดยอดองค์ความรู้เพื่อผู้บริหารโรงงานอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัล Smart Management for Digital Factory เติมเต็มในทุกมิติ Part 1 Digital Culture Evolution for the Smart Manufacturing of the Future. Part 2 Smart Management for Smart Manufacturing 2024. Part 3 Landscape of Smart IT and OT.
เข้าร่วมงานฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ www.automation-expo.asia หรือ Hotline 0822264787
Factory News อัปเดตข้อมูลข่าวสารรอบโลกเพื่ออุตสาหกรรมการผลิต สนับสนุนโดย โตโยกิเคน Terminal Block เกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น จำหน่ายโดย KPT เรียนเทค บริการซ่อมและปรับผิวพื้นโรงงานให้เป็นคอนกรีตขัดเงาด้วยเทคนิค Crystal Floor Kardex Remstar ระบบ ASRS อันดับหนึ่งจากเยอรมนี จำหน่ายโดย Stowmaster